ผมขอโทษครับแม่นี่แม่ไม่เชื่อผมเหรอครับผมขอโทษผมขอโทษ
ใช่แล้วล่ะอย่าทำให้แม่ผิดหวังยังไงแม่ก็ต้องได้ไตนั่น อารุสลูกรัก ลูกก็รู้แม่ไม่อยากโกรธใส่ลูกแล้วทำไมลูกน่ะ ถึงเอาแต่ทำให้แม่รำคาญใจล่ะ รู้สึกผิดใช่ไหมะ ลูกก็รู้นี่ว่าแม่อยากไปทำศัลยกรรมแก้ไขหน้าของตัวเองแต่ไตของแม่น่ะมันยังไม่ปกติแถมต้องไปฟอกไตทุกอาทิตย์ แม่ต้องการไตโดยไม่เสียเงิน ฟังนะ แม่อยากให้โอกาสลูกพิสูจน์ตัวเองแต่ทุกๆครั้ง ลูกกลับทำให้ผิดหวัง
แม่ผมขอโทษครับแม่ให้ผมแก้ตัว แล้วผมจะไม่ขอโอกาสอีกแล้วครับ ผมจะไม่ทำให้แม่ผิดหวังแล้ว แม่ แม่ครับ ให้ผมได้แก้ตัว ผมจะไปหาเธอเอาไตมาให้ จะไม่ทำให้แม่ผิดหวังแล้วครับ
ก็ดี แม่จะให้โอกาสลูก นี่จะเป็นครั้งสุดท้าย ถ้ายังพลาดอีกลูกจะไม่ได้เจอแม่อีกตลอดไป นี่ลูกยังรักแม่อยู่ใช่ไหม
ครับ
หรือเปล่า อย่าลืมสิว่าแม่น่ะ ช่วยชีวิตลูกเอาไว้ ลูกเคยเป็นแค่เพียงเด็กกำพร้านอนข้างถนนถ้าแม่ไม่ช่วยลูกไว้หมามันคงกินลูกไปแล้ว ถึงตาลูกตอบแทนแม่แล้ว
สูตรรักล้นใจ ทุกวันเวลา 1 ทุ่มครึ่ง